เรื่องของสนามเนี่ย ผมเองก็ได้ไป สอบถามแล้วก็ไปพูดคุยกับทางคุณตนัยสิริชาญวิทยารมมา ซึ่งก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ ในสุดสัปดาห์ของการแข่งขัน MotoGP ครับโดยปกติแล้วก็จะมีขั้นตอนของการเข้าสู่ การแข่งขันโดยที่ว่าก่อนนะครับก่อนเข้าสู่ ช่วงฤดูกาลช่วงการแข่งขันในในแต่ละสนามนี่ครับเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ของ เอฟ ไอ เอ็ม มาทำการตรวจสอบแล้วก็ homologation สนามก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันจริงๆดังนั้นครับสนามช้างเองก็จะได้ checklist มานะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งตรงนี้แหละครับ ประเด็นต่างๆเนี่ยเขาก็จะได้มีการแก้ไขมาตรฐาน ของสนามนะครับแล้วก็ปรับปรุงกฎ ที่ เอฟ ไอ เอ็ม ได้มีการอัปเกรดในแต่ละปีนะครับแล้วก็มีการร้องขอให้สนามได้ได้ทำอะไรจุดไหนยังไงบ้างนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสนามช้าง ครบแปดปีแล้วนะปีนี้เป็นปีที่แปดนะครับกำลังจะเข้าสู่ปีที่เก้าซึ่งพอมาถึงตรงนี้ครับสภาพสนามมันก็จะมีบางส่วนที่จะ อาจจะมีความ ถดถอยลงไปบ้างนะครับโดยเฉพาะสภาพผิวแทร็กโค้งหนึ่งเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็น bumpy ลูกลูกคลื่นบ้างนะครับแต่ว่าส่วนที่มีความน่าเป็นห่วงค่อนข้างเยอะนะครับ มันเป็นโซนบริเวณโค้งสองทางตรงยาวๆครับจุดที่ เป็นจุดเชื่อมต่อด้านอุโมงค์ครับซึ่งตรงนี้พื้นมันทรุดตัวลง พอสมควรเลยซึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวคุณตนายสิริก็จะมาให้ข้อมูลนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังคุณตนายสิริชาญวิทยารมณ์เลยครับกับประเด็นนี้ครับว่า มีข้อมูลอย่างไรบ้างครับ
Record ครับห้าสี่สามสองครับ
ครับคุณโน้ตครับปีนี้เรื่องของความพร้อมด้านต่างๆเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็สำหรับความพร้อมนะครับในในเรื่องของตัวสนามช้างเองเนี่ยเราเราเรียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผมคิดว่าจากการแข่งขันปีที่แล้วเนี่ยที่ที่ฝนตกหนักมากนะครับก็สนามช้างคงได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าระบบระบายน้ำต่างๆของเราเนี่ยมีศักยภาพนะครับแต่ว่าเรื่องของการเตรียมการรองรับนะครับในเรื่องของแฟนๆเนี่ยก็ปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่เราก็คงต้องถอดบทเรียนนะครับว่าในในสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของตัว track ถามว่ามีการปรับปรุงไหมก็มีนะครับก็ตามที่ เอฟ ไอ เอ็ม ได้ inspect เนี่ยเรามีจุดที่มีการซ่อมมีการเปลี่ยนบางอย่างนะครับรวมถึง Race Control เองปีนี้ก็มีการเปลี่ยนเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าสิ่งที่เราได้ทำมาแล้วก็ลงทุนเพิ่มในปีนี้นะครับสนามช้างพร้อมแน่นอนครับผม
จากที่เคยได้คุยว่ามีปัญหาส่วนของ track บางส่วน
ครับ
โดยเฉพาะเรื่อง bumpy ขนาดใหญ่
ครับ
โดยเฉพาะโค้งหนึ่งโค้งทางตรงโค้งสองแล้วก็บางจุดเนี่ยตรงนี้เราเราแก้ปัญหายังไงครับ
ครับ ครับ ตรงนี้ส่วนที่เป็น bump นะครับจริงๆสนามช้างเนี่ยเราเรามี bump หนักๆเนี่ยก็คือตรงกลางนะครับบริเวณโค้งสองเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่มีอุโมงค์ด้านใต้นะครับเพื่อ access เข้าไปใน Service Road นะครับปีนี้เราก็จะทำการ resurface ในช่วงบริเวณนั้นทั้งหมดนะครับแต่ส่วนโค้งหนึ่งที่มี bump นะครับเราใช้เป็นวิธีบดเพิ่มเติมนะครับเพื่อยังเก็บเรื่องของสภาพผิวให้ให้เกิดความเรียบได้ นะครับแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงกับการที่จะ milling จริงๆต้องเรียนว่าการการ milling แล้วก็ resurface เนี่ยถามว่าดีที่สุดไหมก็ดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความเสี่ยงในการต่อจอยให้มันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในกระบวนการซ่อมแซมเนี่ยหากว่ายังสามารถใช้ roller ในการบด ส่วนที่มัน bump ขึ้นมานะครับให้ลงไปได้เนี่ยเราเราจะใช้ roller ในการบดนะครับซึ่งก็มีกระบวนการที่ ที่ทำแบบวิธีพิเศษนะครับที่จะอาจจะไม่เหมือนในการซ่อมถนนทั่วไปนะครับแต่ว่าโค้งสองอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนั้นจริงๆมันไม่ได้เป็น bump แต่ว่ามันเกิดจากการยุบตัวของอุโมงค์ที่อยู่ข้างล่างนะครับเวลามองเลยอาจจะรู้สึกว่าเป็น bump แต่จริงๆมันคือการที่อุโมงค์เนี่ย ถนนที่อยู่ด้านหลังอุโมงค์มันยุบลงไปนะครับบริเวณนั้นก็คือต้อง resurface ทั้งหมดนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีการเพิ่มของเราเรียกว่ามันเป็นเทคนิคนะครับที่ใช้ในการเพิ่ม grip ในโค้งต่างๆก็เป็นวิธีคล้ายๆกับ sandblast นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นเพราะว่า sandblast เนี่ยมันอาจจะทำให้หน้าเนี่ยลอยออกมาได้ด้วยนะครับ
โอเคครับเอ่อทราบข่าวว่ามีแผนจะ resurface รอบสนามเลย แล้วไอ้แผน resurface เนี่ยมันจะครอบคลุมไปจนถึงการ redesign หรือว่า layout ในบางส่วนด้วยไหมครับ
เอ่อ resurface คงไม่ได้เป็นการ redesign นะครับจริงๆเรื่องของการ redesign เนี่ยคงคงเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเอ่อก่อนถ้าเกิดจะมีการ redesign จริงมันต้องมีการทำแบบส่งแบบแล้วให้ เอฟ ไอ เอ็ม approve ก่อนที่จะ redesign ด้วยนะครับแต่วันนี้เองเนี่ยสนามช้างสิ่งที่เราทำคือเราทำเรื่องของการ resurface นะครับ
อืม
ในบางจุดในบางจุดยังไม่ทั้งหมด
โดยโดยปกติถ้าเกิด period โดยแปดถึงสิบปีอย่างเงี้ยครับก็จะต้องมีการ resurface ครั้งใหญ่ของเราน่าถึง period ช่วงนั้นยังครับ
ยังครับเพราะว่าถ้าเราปกติเนี่ยเรื่อง resurface เนี่ยเราจะทำหรือไม่ทำนะครับเราขึ้นอยู่กับคอมเมนต์ที่ เอฟ ไอ เอ็ม หรือ เอฟ ไอ เอ ให้มาก็ล่าสุดเราก็เพิ่งเอ่อ homologate เอฟ ไอ เอ ไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เอฟ ไอ เอ็ม ที่มีคอมเมนต์อย่างที่ผมเรียนว่ามีเรื่องของเอ่อที่เขา request resurface เลยก็คือโค้งสองที่มันเป็นอุโมงค์ที่มันยุบตัวอย่างที่ผมได้เรียนนะครับแล้วก็บางจุดที่มี bump ก็เป็นเรื่องของการเก็บนะครับแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนอกเหนือจากนั้นอย่างเช่นโค้งสามมีการต่อเรื่องของ curb ออกมาบริเวณทางออกโค้ง
อืม
นะครับเรื่องของการเพิ่ม drain หรือว่าเทคนิคบางอย่างในการตัด curb เพื่อให้น้ำลงได้เร็วขึ้น
อืม
ประมาณนี้นะครับ
โอเคเอ่อแผนในการรองรับแฟนๆเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะวันเสาร์ครับ
ครับก็จริงๆต้องต้องเรียนว่าในส่วนของสนามเนี่ยถ้าเรามองเรื่องความจุวันอาทิตย์นะครับที่ peak ที่สุดเนี่ยซึ่งวันเสาร์เนี่ยถ้าถามว่า peak เท่าวันอาทิตย์เราก็เห็นว่ามันรองรับได้นะครับแต่จริงๆผมผมก็ยังเชื่อว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นการ peak ที่เท่ากับวันอาทิตย์นะครับเรื่องของการเดินทางเองบางคนอาจจะ ทำงานวันศุกร์และวันเสาร์เพิ่งเริ่มเดินทางต่างๆนะครับแต่เราก็มีแผนที่พร้อมนะครับในการรองรับผู้ชมทั้งหมดไม่ว่าเป็นเรื่องของอาหารน้ำดื่มที่บริการเรื่องของห้องน้ำต่างๆนะครับก็ยังยืนยันว่าพร้อมนะครับ
เอ่อคุณโอ๊ตมองว่าปีนี้ผู้ชมจะเยอะขึ้นไหมครับด้วยความที่ format ของการแข่งขันมันเปลี่ยน
ปีปีนี้ผมคิดว่าเพิ่มเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับหนึ่งด้วย format ที่ผมได้เรียนว่าวันนี้ ในในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามว่าการดูอยู่ที่บ้านมันสบายกว่ามันสะดวกกว่าหรือเปล่านะครับแต่ว่าในเรื่องของ MotoGP เองผมเชื่อว่าเจ้าของรายการเนี่ยทางดอนน่าเนี่ยเขาก็คิดค้นเกมต่างๆวิธีต่างๆที่มันทำให้มีคนดูเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเราเห็นแล้วว่าฤดูกาลนี้อย่างอย่างสนามเลอมังเนี่ยมันมีคนดูสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่น คน
อืม
นะครับซึ่งมันสูงเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เราก็คงไม่คิดว่าเราจะมีคนได้เยอะถึงขนาดนั้นนะครับแต่ผมมองว่าในเรื่องของสัญญาณต่างๆก็เป็นในทิศทางที่ดีนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ คลี่คลายแล้วนะครับเรื่องของการปรับเกมให้มันมีสีสันมากขึ้นทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเรื่องของกิจกรรมที่ทำให้แฟนๆเนี่ยที่มาชมเนี่ยมีโอกาสได้เจอนักแข่งใกล้ชิดขึ้น ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่ที่ทำให้การแข่งขันมีสีสัน แล้วก็ดึงแฟนๆมาสู่สนามช้างได้มากขึ้นนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับครับ
อ่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดที่ได้คุยกับคุณทนายสิริชาญวิทยารมณ์นะครับ ถึงส่วนที่สนามเองนะครับได้มีการปรับปรุง <coughs> โดยเฉพาะหลักๆนะครับบริเวณโค้งสองแล้วก็โค้งหนึ่งแล้วก็หลายจุดนะครับที่คุณทนายสิริเองก็บอกว่า จะมีการเพิ่มกริปในบางส่วนของสนาม แล้วก็การขยายขอบ curve ในบางส่วนของสนามเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับโดยโดยเฉพาะ นักแข่งเองก็ต้องมาไล่แล้วก็มาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ มีหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่า พี่เก่าคะนี่ครับจะมี hero hero walk ไหมเหมือนต่างประเทศ ก็จะมีครับมีเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวของ rider rider fan show ก็จะมี ซึ่งคุณทนายสิริได้พูดบนเวทีนะครับว่าในปีนี้เนี่ย Rider Fan Show ที่สนามช้างฯนะครับก็จะใช้รถอีแตนนี่แหละ ที่จะใช้ เป็นการ ให้นักแข่งขึ้นไปยืนข้างบนนะครับ ใช้รถอีแตนในการพาเลทรอบสนามเลย ดังนั้นแฟนๆนะครับก็มาเช้านิดนึงเพื่อที่จะเพื่อที่จะได้สัมผัสนักแข่ง แล้วก็ได้เห็นนักแข่งเขา ขึ้นรถอีแตนแล้วก็ขับวนรอบสนามกล้องสมเกียรติจันทราน่าจะได้น่าจะได้รับเกียรตินั้นด้วยกับการได้ขึ้นไปบนรถ ชัตเทิลแตนนะครับส่วนนักแข่ง MotoGP ก็ครบทุกคนอยู่แล้ว นี่ครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า.